วันนี้จะคุยกับเพื่อนๆในเรื่อง ยาที่อยู่ในกลุ่ม เอ บี กับยาที่เอา A มาบวก B คือมันเป็นยาสองกลุ่มครับเพื่อนๆ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นเรื่องที่เป็นคำถามกับเพื่อนๆหลายๆคนเนาะที่มีคอมเมนต์มาหาผมทางช่องทางแอปสีแดงหรือไม่ก็แอปสีฟ้า ถามไว้ว่า ยาที่อยู่ในกลุ่มสองตัวบวกกับยาที่แยกกันใช้งานเนี่ยมันมีประสิทธิภาพแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็มีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาอย่างไร ผมยกตัวอย่างกับตัวยาที่เราคุ้นเคยอยู่ประจำประจำเนาะเพื่อนๆเนาะที่อยู่ในท้องตลาดทุกวันนี้มันมียาตัวแพทิลาคอบวกกับตัวไพริเบนซอกซิมใช่ไหมครับ มันเป็นยากลุ่ม เอ บี ซึ่งมันเป็นยากลุ่ม A แล้วก็กลุ่ม B บวกกัน มันจึงเรียกว่ายากลุ่ม เอ บี ครับเพื่อนๆ ค่าเปอร์เซ็นต์ที่ผมดูข้างขวดของยา เอ บี ชนิดนี้นะเพื่อนๆนะ ตัวแพทิลาคอมันมีค่าความเข้มข้นของเนื้อสารอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวไพริเบนซอกซิมมันมีค่าความเข้มข้นของเนื้อสารอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ รู้แค่นี้ก็ยังไม่เคลียร์ครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมว่าไอ้ตัวเลขเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันบอกอะไร ความหมายของตัวเลขเปอร์เซ็นต์มันบอกอย่างนี้ครับเพื่อนๆ ตัว แพทิลาคอเนี่ยใน หนึ่งร้อย ซีซี หรือ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เนี่ยมันจะมีเนื้อสารของตัวแพทิลาคออยู่ สามสิบ ซีซี ครับ แล้วก็ตัวของไพริเบนซอกซิมเนี่ยใน หนึ่งร้อย ซีซี เนี่ยมันจะมีเนื้อสารที่มีค่าความเข้มข้นของตัวไพริเบนซอกซิมอยู่ สอง ซีซี ครับ พอเพื่อนๆเริ่มเข้าใจแล้วก็รู้วิธีการจำแนกแบบนี้นะ ที่นี่มันจะไม่ยากละไอ้ข้อสงสัยของเพื่อนๆหลายๆคนที่ถามว่าเอ๊แบบแยกใช้กับแบบใช้ mix สำเร็จมาเลยเนี่ยแบบไหนมันจะได้ประสิทธิภาพดีกว่ากัน เริ่มเห็นชัดแล้วใช่ไหมครับว่าการจำแนกการสังเกตมันเป็นแบบนี้เนาะเราลองมาดูเฉพาะในตัวที่มันเป็นแบบแยกเดี่ยวๆเนาะเพื่อนๆเนาะกับตัวของยาคุมนะแพทิลาคอมันมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่ใช่ไหมครับเพื่อนๆว่ามันมีค่าความเข้มข้นอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันบอกอะไรครับมันไม่ใช่บอกว่าในพันซีซีหรือในพัน มิลลิลิตร เนี่ยมันมีเนื้อยาอยู่ สามสิบ ซีซีนะครับไม่ใช่นะครับเพื่อนๆความหมายของมันก็คือในหนึ่งร้อย ซีซีเนี่ยมันมีเนื้อยาที่เป็นแพทิลาคออยู่ สามสิบ ซีซีครับเออดูอย่างนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตอย่างนี้เนาะที่นี่เรารู้แล้วเนาะว่าไอ้ตัวเดียวอะเฮ้ยมันไม่ต่างกันว่าตัวคุมอะมันเท่ากันเว้ยไอ้ตัวสองตัวบวกกับไอ้ตัวแยกอะเปอร์เซ็นต์ของตัวคุมอะมันเท่ากันเลยว่ะเอ๊ะถ้างั้นเราจะดูอะไรอะเราก็ต้องดูตัวบวกถูกปะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวบวกว่าไอ้ตัวไหนมันมีค่าความเข้มข้นของเนื้อสารที่สูงกว่ากันตัวไพริเบนซอกซิมเนี่ยเท่าที่ผมรู้นะตอนนี้ที่มันมีจำหน่ายอยู่ก็คือมีสองบริษัทที่เห็นเห็นที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะเพื่อนๆนะมันมีค่าความเข้มข้นของสารอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งร้อย ซีซีเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นของเนื้อสารไพริเบนซอกซิมอยู่ ห้า ซีซี ในหนึ่งร้อย ซีซีจะมีเนื้อสารอยู่ ห้า ซีซีโอเคปะที่เหลือก็จะเป็นฟิลเลอร์อ่ะประมาณนั้นฟิลเลอร์ก็คือสารประกอบสารประกอบก็คือ ตัวภาษาอังกฤษย่อๆที่มีขีดทับที่มีขีดค่าที่มีอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษตัวท้ายๆครับเพื่อนๆนั่นแหละมันจะบอกที่มาของสารตั้งต้นของสารประกอบครับคลิปวิดีโอเนี่ยไม่พูดไม่เฉพาะไม่เจาะลงไปเรื่องของสารประกอบตรงนั้นเราจะพูดแค่ว่าวิธีการพิจารณาถึงความเข้มข้นของเนื้อสารในแต่ละกลุ่มว่าใช้แยกกับใช้คู่ใช้ mix เนี่ยแบบไหนมันดีกว่ากันยังไม่ต้องเอาประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะเพื่อนๆนะเอาแค่ว่ามุมมองที่เพื่อนๆเห็นเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตัวเลขมันแตกต่างกันชัดเจนมากเห็นไหมครับมันชัดเจนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคงไม่ต้องบอกแล้วมั้งครับเพื่อนๆว่าแบบไหนมันดีกว่ากันใช่ไหมที่นี่เนี่ยมันมีปัญหาอย่างหนึ่งถามว่าทำไมเอ๊ะทำไมเอแบบที่มันมัน mix อะมัน mix มามันถึงมีเปอร์เซ็นต์เท่านี้แล้วทำไมไอ้ที่แยกมันถึงมีเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเพื่อนๆต้องเข้าใจมันเป็นภาษาทางการตลาดเนาะคือไอ้เรื่องนี้เราต้องเข้าใจว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้ สารที่ mix เท่ากับเปอร์เซ็นต์ตัวเดียวๆเนี่ยเพื่อนๆมันจะทำให้ไปกระทบกับไอตัวสารตัวเดียวๆที่มันมันจำหน่ายยากเข้าใจปะล่ะเพื่อนๆลองนึกภาพดูสิว่าสมมุติว่าตัวสาร เอ บี ที่เป็นแพทิลาคอบวกไพริเบนเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์เท่ากับแบบแยกเลยเช่นตัวแพทิลาคอก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวไพริเบนก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันบวกกันอยู่ในขวดเดียวกันสมมุติอย่างนั้นนะเพื่อนๆคิดว่าไอ้ขวดที่เป็นขวดแยกๆจะขายได้ไหมจะขายได้ไหมมันลำบากใช่ปะล่ะอ่ามันก็จะเป็นเงื่อนไขครับเพื่อนๆมันก็จะเป็นเงื่อนไขมันก็จะเป็นเทคนิคทางการตลาดที่ทำให้เขาต้องทำแบบนี้เพื่อให้มันมีความต่างแต่ก็คือเฮ้ยคุ้มแล้วอะอย่างน้อยก็มีค่าบวกสักหน่อยนะอะไรเงี้ยเพื่อความมั่นใจใช่ไหมมันก็เป็นภาษาทางการตลาดแล้วก็มันก็เป็นแรงจูงใจให้ผู้ซื้ออยากจะซื้ออยากจะใช้ตัวบวกหรือแยกตั้งหากนั่นเองที่มันชัดเจนครับมันไม่คลุมเครือแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งมันเป็นเรื่องของต้นทุนครับเพื่อนๆคือถ้าเกิดว่ามันเอาตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ มาใส่ในรวมอยู่ในขวดเดียวกันเลยเนี่ยมันทำให้ต้นทุนมันสูงมันทำให้ราคาสารมันไม่สามารถไปทำตลาดแข่งกับคู่แข่งที่อยู่ในตลาดล่างหรือตลาดกลางหรือตลาดบนเนี่ยเหมือนเหมือนกันได้มันก็จะขายยากไงมันก็จะมีเทคนิคในการทำแบบนี้แหละมันก็มีเงื่อนไขอะไรซับซ้อนหลายอย่างนะเพื่อนๆนะมันไม่ใช่ว่าจะพิจารณาว่าเอ้ยทำไมงั้นทำไมก็ไม่ผสมมาให้มันมีเปอร์เซ็นต์เท่ากันเลยล่ะนี่แหละเรื่องพวกนี้แหละมันเป็นเงื่อนไขครับในส่วนของการพิจารณาการใช้สารที่เป็นสารกลุ่ม เอ บี กับกลุ่ม A บวกกลุ่ม B เนาะคำว่ากลุ่ม A บวกกลุ่ม B ในความหมายของผมนะเพื่อนๆนะมันก็คือเอายาขวดขวดที่หนึ่งสามัญหนึ่งสามัญตัวเดียวนะบวกกับยาอีกขวดหนึ่งที่เป็นสามัญหนึ่งที่เป็นสามัญตัวเดียวนะเอามาผสมกันผมจะเรียกว่ายากลุ่ม A บวก B แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่เป็นสองตัวบวกที่อยู่ในขวดเดียวกันอ่ะอันเนี้ยส่วนตัวผมเองจะเรียกว่ายากลุ่ม เอ บี เป็นอันว่าเข้าใจกันแบบนั้นนะเพื่อนๆนะหลักเกณฑ์การพิจารณาเนี่ยกับสารไม่ว่าจะเป็นยาเก็บหญ้ายาคุมหญ้าที่เป็นตัวเดียวหรือเป็นตัวบวกครับเพื่อนๆเราจะพิจารณากันแบบนี้มันมีกฎเกณฑ์และหลักเกณฑ์เหมือนกันหมดเลยครับเพื่อนๆอย่างยาเก็บหญ้าเพื่อนๆเคยสังเกตไหมว่ามันจะมีสองตัวบวกใช่ไหมครับที่นี่เนี่ยเวลาเราพิจารณาเนี่ยเพื่อนสมมุติว่าถ้าเราจะเอาความเก่งกาจของเฉพาะสมมุติว่าเราใช้ไปแล้วเนี่ยเช่นตัวอะไรอะยกตัวอย่างเช่นยา เก็บหญ้าผมยกตัวอย่างยาเก็บหญ้าสักขวดนึงเนาะตัวไซฮาโลฟอร์บิวทิลบวกด้วยตัวพีน็อกซูแลมเพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันมียาสามัญอยู่สองตัวบวกกันอยู่เห็นไหมครับเวลาเราจะดูว่าความเข้มข้นของตัวสารตัวยาที่เราจะให้มันเก่งเฉพาะทางใดทางหนึ่งไปเลยเนี่ยเพื่อนๆสมมุติว่าเราเลือกสารอะเราเลือกว่าเฮ้ยเราต้องการกำจัดหญ้าที่เป็นกลุ่มใบเลี้ยงคู่หรือหญ้ากลุ่มใบกว้างเยอะนะในนาเราก็ต้องไปพิจารณาถึงเปอร์เซ็นต์ของตัวยาไอ้กลุ่มใบเลี้ยงคู่ที่มีเปอร์เซ็นต์สูงครับเพื่อนๆไอ้ตัวไซฮาโลฟอร์บิวทิลบวกพีน็อกซูแลมเนี่ยเพื่อนๆเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ตัวหน้าของไซฮาโลฟอร์บิวทิลเนี่ยมันสูงแล้วไอ้ตัวพีน็อกซูแลมอ่ะมันต่ำมันบอกอะไรครับเพื่อนๆมันบอกว่าคุณสมบัติเด่นของยาเฉพาะขวดนี้อ่ะมันจะเก่งกลุ่มใบกว้างหรือใบเลี้ยงคู่แต่ไอ้กลุ่มเปอร์เซ็นต์ของพีน็อกซูแลมคือยาที่ฆ่าใบเลี้ยงเดี่ยวอ่ะมันจะต่ำเพราะมันเป็น option เสริมเนี่ยเราจะพิจารณาเวลาเราเลือกยามาใช้ครับเราจะดูอย่างนี้เพื่อนๆมันจะมี เรื่องที่มันมันน้อยหน้าทำไมมันได้แค่นี้อะไรเงี้ยเราก็จะใช้วิธีการซื้อซื้อแยกตั้งหากเลยครับเพื่อนๆแยกตั้งหากเลยถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆบอกว่าโอ้มันทั้งสองตัวเลยแต่ว่ายากลุ่มเนี้ยมันเก่งนะมันโอ้มันเก็บได้ดีเลยสมมุตินะผมสมมุติไม่ใช่ว่าผมบอกว่ายาสามัญสองตัวนี้เก่งนะไม่ใช่นะอันนี้ผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นภาพง่ายๆทักนะตัวอย่างเช่นไซฮาโลฟอร์บิวทิลเนี่ยอุ้ยมันเก่งว่ะมันเก่งใบคู่มันเก่งกกมันเก่งหนวดปลาดุกมันเก่งดีปีมันเก่งโอ้มันเออมันใช้ได้เลยว่ะแต่พอเวลาเอามาฉีดอ่ะไอใบแคบมันไม่ดีว่ะวิธีการเพื่อนๆซื้อแม่งแยกเลยไซฮาโลฟอบก็ไซฮาโลฟอบเลยเพื่อนๆไป search หาดูนะแล้วก็พีน็อกซูแลมก็ซื้อพีน็อกซูแลมเลยแต่เพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยพีน็อกซูแลมไม่ work ว่ะเอาไซฮาโลฟอบบวกด้วยตัวไพริเบนได้ไหมเพราะว่าไพริเบนมันเก่งใบแคบแล้วก็ไซฮาโลฟอบมันเก่งใบกว้างเอาสองตัวนี้มา mix ด้วยกันไหมนี่คือเทคนิคที่สำคัญเลยเพื่อนๆเคยมีใครเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟังไหมครับไม่มีร้านค้ายิบมาให้คุณใช้ยังไงคุณก็ใช้อย่างนั้นใช่ไหมครับแต่นี่คือเทคนิคสำคัญเลยเพื่อนๆที่ผมอยากจะบอกให้เพื่อนๆรู้ไว้ว่าเฮ้ยเทคนิคการจำแนกกลุ่มสารเวลาเราใช้อะเพื่อนๆเราไม่ใช่รับหูรับตาฉีดสงๆนะเราดูว่ายาเนี่ยมันจะมีความเก่งเฉพาะของมันมันเก่งเฉพาะยังไงเพื่อนๆลองสังเกตดูว่าไอ้สามัญตัวหน้าส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นสามัญที่มีเปอร์เซ็นต์สูงแล้วไอ้เปอร์เซ็นต์สูงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นอัตลักษณ์พิเศษของยาสามัญขวดนั้นๆเลยว่ายาตัวเนี้ยมันเก่งยาในกลุ่มนี้เป็นพิเศษเออมันจะบอกอย่างนั้นสมมุติว่าเราเคยใช้ยาสามัญเนี้ยแล้วมันเก่งยากลุ่มนี้ก็ให้เพื่อนๆเลือกเลยเลือกยิบเอาเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเก็บใบกว้างสักหน่อยนะเดี๋ยวจะไปเอาไซฮาโลฟอบมาเอ๊แต่ใบแคบอืมใบแคบเหรอใบแคบเออใบแคบเอาไพริเบนสิไพริเบนเป็นขวดแยกเลยเอามาใช้คู่กันเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมแล้วมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพมันทำงานได้เต็มที่เลยพอมันทำงานได้เต็มที่ปุ๊บประสิทธิภาพการทำลายล้างของหญ้าในนาข้าวเรามันก็สูงถูกไหมครับเนี่ยเทคนิคสำคัญแบบเนี้ยแล้วหลักเกณฑ์ในการพิจารณาแบบนี้เพื่อนๆมันจะทำให้เราได้เปรียบเวลาเราใช้สารเคมีไม่ใช่ใช้แบบเราถูกมัดมือชกอะแบบนี้ไม่โอเคคือเขาทำมาสำหรับคนที่แบบไม่ไม่มีความรู้พื้นฐานไม่เข้าใจเรื่องกลไกของสารเคมีแล้วก็การทำงานของสารเคมี แล้วก็การคิดเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของสารละลายมันก็เลยทำให้มันเป็นจุดอ่อนที่เราบางทีเราเอายาพวกกลุ่ม เอ บี อ่ะไปฉีดแล้วปรากฏว่าได้ยาอย่างหนึ่งแต่ก็เสียยาอย่างหนึ่งเนี่ยนี่คือจุดอ่อนครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่สำคัญที่สุดแล้วก็จำแนกที่ดีที่สุดและเทคนิคขั้นสูงที่อยากจะบอกเพื่อนๆไว้ก็คือดึงเอาความเด่นของสามัญแต่ละตัวออกมาเพื่อนๆแล้วไปหาสามัญแยกเลยไปหาตัวแยกที่เป็นขวดๆที่ไม่ผสมเลยมีครับมีมีจำหน่ายอยู่ตามท้องตลาดเยอะแยะเลยแต่ผมขออนุญาตไม่พูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆใช้ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวไปค้นหามีหลายกลุ่มหลายตัวมากพอพูดถึงเรื่องของตัวยาเก็บหญ้าในกลุ่ม เอ บี กับในกลุ่ม A บวก B แล้วหลักการพิจารณาเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันพิจารณาแบบนี้ถูกไหมครับเพื่อนๆต่อมาเราจะมาพิจารณาเรื่องของยาหนอนกับแมลงเพื่อนๆเคยเห็นไหมครับว่ายาหนอนกับแมลงก็จะมียาหนอนกับแมลงที่เป็นกลุ่ม เอ บี อีกเหมือนกัน เอ บี คือเช่นกลุ่ม A มีหนอนกลุ่ม B มีแมลงเพื่อนๆลองไปสังเกตดูครับมันจะมีการ mix ยามาแบบนี้ลองไปสังเกตดูเหมือนกันครับเช่นเคยครับวิธีการสังเกตว่ายาตัวไหนมันมีความเก่งเฉพาะย้ำนะครับยาตัวไหนมันมีความเก่งเฉพาะเนี่ยหรือโดดเด่นนะเพื่อนๆในสารสามัญขวดนั้นๆเพื่อนๆหนึ่งเพื่อนๆดูสารสามัญตัวหน้าเลยมันจะมีค่าเปอร์เซ็นต์สูงแล้วมันจะอยู่หน้าสุดเลยแล้วเพื่อนๆลองดูไอ้ตัวหลังสารสามัญตัวหลังมันจะเป็นตัวเสริมตัวเสริมเป็น option เสริมมาแล้วก็เรื่องของการพิจารณาถึงเปอร์เซ็นต์ผมบอกไปแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆเทคนิคว่าไอ้เลขเปอร์เซ็นต์นั้นนะมันมันพิจารณายังไงมันเทียบเคียงยังไงเนาะอย่าง ตัวหน้ามัน สามเปอร์เซ็นต์ สมมติอย่างนั้นนะตัวหน้ามัน สามเปอร์เซ็นต์ มันเป็นยากลุ่มน็อกแมลงตีว่ามันเก่งน็อกแมลงนะมันมีเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เป็นยาน้ำ อี ซี สมมติอย่างนั้นนะก็ความหมายก็อย่างที่บอกไปทางทางต้นคลิปเลยครับเพื่อนๆ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือในหนึ่งร้อยซีซีเนี่ยมันจะมีตัวยาอยู่สามซีซีแล้วถ้าเกิดว่าไอ้ตัวหลังมันเป็นตัวเลข ศูนย์จุดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนั่นก็คือความเข้มข้นของตัวเปอร์เซ็นต์ยาแล้ววิธีการเราจะดูว่าเอ๊ะเราเราจะรู้ได้ไงว่าสารสามัญตัวไหนเก่งหนอนเก่งเพี้ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆรู้ครับเพราะว่าเราคุ้นเคยเราคุกคีอยู่กับมันตลอดเวลาถ้าเราไม่ฝึกนิสัยของการสังเกตยาด้วยการดูแค่ชื่อการค้าเนี่ยเพื่อนๆเราฝึกนิสัยการสังเกตชื่อสามัญเป็นประจำแล้วให้ติดตัวเราไว้เลยเนี่ยเราจะรู้ครับเพื่อนๆเรายิบขวดมาเนี่ยเราจะรู้เลยว่าไอ้ตัวนี้หนอนไอ้ตัวนี้เพี้ยเนี่ยเราจะรู้เลยครับเพราะมันในบ้านเราอ่ะมันจะมียาอยู่ไม่กี่กี่ตัวกี่กลุ่มหรอกที่เป็นสามัญที่มันแยกโดดเฉพาะเจาะจงอะครับที่เป็นเรื่องหนอนเอยแมลงเอยเฉพาะชัดเจนมากที่สุดเนี่ยเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์พวกนี้เนี่ยเพื่อนๆเป็นหลักเกณฑ์แล้วก็เป็นเทคนิคที่สำคัญเลยนะที่ผมใช้แก้ปัญหาเรื่องของเออหนอนดื้อยาแมลงดื้อยาหญ้าดื้อยาแล้วก็อีกหลายๆอย่างมันเป็นเทคนิคที่สำคัญเลยนะมันไม่มีใครมาบอกเพื่อนๆแบบนี้หรอกครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้ามองกันไปจริงๆเนี่ยถามว่าการพูดแบบนี้มันเป็นการส่งเสริมการตลาดไหมมันไม่ได้ส่งเสริมหรอกครับเพราะมันเหมือนตัวนึงได้เกิดและไอ้ตัวนึงได้ดับอะครับเพื่อนๆการที่ผมมาพูดแบบนี้นะทุกคนรู้แล้วว่าเอ้ยถ้าผสมมันเปอร์เซ็นต์มันอ่อนประสิทธิภาพมันต่ำตัวหลังมันด้อยอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าคนก็ไม่ยิบไม่จับไอ้ตัวกลุ่ม mix ละไอ้กลุ่ม เอ บี ละมันก็จะมายิบไอ้ตัวกลุ่ม A บวก B ละถูกปะมันก็จะกลายเป็นไอ้ตัวหนึ่งได้เกิดไอ้ตัวหนึ่งได้ดับเพราะฉะนั้นมันมันไม่มีใครมาบอกความจริงเรื่องพวกนี้ให้เพื่อนๆรู้หรอกครับว่าเฮ้ยไอ้กลุ่ม ยาสองตัวบวกกับยาที่มัน mix มาในขวดเดียวกันเลยแบบไหนมันจะมีประสิทธิภาพต่างกว่ากันผมว่าแบบ mix คือกลุ่ม A บวก B เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงกว่าครับเพื่อนๆและอีกอย่างนึงเนี่ยเราเลือกได้เราเลือกจับได้เลยว่าเราจะเอาเนื้อสารสามัญกลุ่มนี้ที่เก่งเฉพาะเรื่องนี้แล้วเอามาบวกกับสารสามัญอีกตัวนี้ที่เก่งเฉพาะเรื่องนี้เอามาบวกกันเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพในการทำลายล้างได้สูงแบบนี้สิครับถึงจะคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปนี่เป็นสาระดีๆที่เอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้ครับ